ด้วยกันน่ะ อร่อยมาก
เดี๋ยววันนี้เราจะมาลองดูซิว่าจะจริงอย่างที่เขาว่ากันหรือเปล่า10ปากว่าไม่เท่าตาเห็น10ตาเห็นไม่สู้ลองทำกินเองนะทุกคนใช้เป็นมาม่ารสต้มยำกุ้งน้ำข้นแล้วก็เป็นโจ๊กรสกุ้งกับปูอัดต้มมาม่าก่อนให้เส้นมันเละๆนะทุกคนจากนั้นนะค่อยตามด้วยโจ๊กลงไปคนๆให้เข้ากันคือใส่เครื่องปรุงของเขาได้เลยนะก็คือเป็นเครื่องปรุงของมาม่าเลยสำหรับเราเนี่ยเราว่ามันดูยังไม่ค่อยมีอะไรนะเราก็เลยเพิ่มลูกชิ้นลงไปพอผงโจ๊กเริ่มพองตัวเนี่ยน้ำก็จะข้นขึ้นนะทุกคนลองชิมดูเนี่ยรสชาติมันใช้ได้เลยแหละกลมกล่อมแบบบอกไม่ถูกเหมือนกันนะน้ำมันก็จะเป็นแบบข้นๆนัวๆนะทุกคนสำหรับเรานะเราว่าถ้าอยากให้สองอย่างนี้กินและเข้ากันสุดๆนะต้องต้มมาม่าให้เส้นแบบเละๆเลยแล้วดูแล้วมันจะแบบเป็นเนื้อเดียวกับโจ๊กเลยอะได้ครั้งนี้ใส่แต่ลูกชิ้นถ้าครั้งหน้าเนี่ยเดี๋ยวจะใส่หมูสับด้วยเพราะกินดูแล้วเนี่ยนะทุกคนรสชาติเนี่ยถ้ามีหมูสับด้วยเนี่ยมันต้องดีมากๆมันต้องเลิศเนื้อโจ๊กที่เราเทลงไปอะมันจะไปเคลือบเส้นมาม่าคือแบบว่ามันจะไปเคลือบแบบทั้งเส้นเลยนะทุกคนมันนวลๆเนียนๆเหมือนเราใส่ชีสก็เหมือนเชื่อว่าใครที่ได้ลองทำตามแล้วเนี่ยเมนูนี้นี่น่าจะได้ขึ้นแท่นเป็นเมนูโปรดของใครอีกหลายคนแน่นอน
เรา นะ ไป มัน สำ เสีย นะ